ทำไมคนเราเกิดมาจึงแตกต่างกัน บางคนอายุยืน มีโรคน้อย ผิวพรรณงาม ร่ำรวยฉลาดชาติตระกูลสูง แต่บางคนตรงข้าม เพราะอะไร กรรมจำแนกสัตว์ให้ประณีตและเลวทราม ในข้อนี้มีเรื่องปรากฏอยู่ในคัมภีร์อรรถกถาของคัมภีร์พระสูตร ซึ่งในที่นี้จะนำมากล่าวแต่โดยย่อว่า ทำไมคนเราจึงเกิดมาแตกต่างกัน
กล่าวกันว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่นั้น ณ เมืองสาวัตถีอันเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล มีพราหมณ์คนหนึ่งร่ำรวยมาก เป็นถึงขั้นเศรษฐีทีเดียว พราหมณ์คนนั้นคือโตเทยพราหมณ์ เขามีบุตรชายคนเดียวชื่อสุภมานพ โตเทยพราหมณ์นี้มีทรัพย์มหาศาล แต่พราหมณ์ผู้นี้ไม่เคยทำบุญเลย บ้านอยู่ไม่ไกลจากวัดพระเชตวันนัก เขาไม่เคยใส่บาตรเลยแม้แต่ทัพพีเดียว ไม่เคยยกมือไหว้พระสงฆ์เลย แม้พระพุทธเจ้าเขาก็ไม่นับถือ ดอกไม้สักกำมือหนึ่งก็ไม่เคยถวายพระ เขาเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมาก วันหนึ่ง โตเทยพราหมณ์ป่วยหนัก แล้วก็ตายไป เมื่อจะตายนั้นเขาหวงทรัพย์มาก และมีทรัพย์บางส่วนที่ฝังไว้ แต่บอกลูกชายไม่ทัน เมื่อใกล้ตาย ด้วยอำนาจความเป็นห่วงทรัพย์ จึงทำให้เมื่อตายแล้ว ไปเกิดเป็นลูกสุนัขอยู่ในบ้านตนเอง สุภมานพเห็นลูกสุนัขเกิดใหม่ เป็นลูกสุนัขที่น่ารัก ก็ไม่รู้ว่าบิดาของตนเองเกิดมาเป็นสุนัข ก็เอามาเลี้ยงไว้ด้วยความรัก วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาต แต่พระองค์ก็มิได้มุ่งหมายว่าจะบิณฑบาต มุ่งแต่จะแสดงธรรมเท่านั้น เมื่อลูกสุนัขตัวนั้นเห็นพระพุทธเจ้ามายืนประทับอยู่ ก็เห่า แสดงความไม่พอใจที่มีพระมายืนอยู่หน้าบ้าน พระพุทธเจ้าเมื่อทอดพระเนตรเห็นลูกสุนัขตัวนั้น ก็ตรัสว่า โตเทยพราหมณ์ เมื่อชาติก่อนเจ้าดูหมิ่นเรา จึงเกิดมาเป็นลูกสุนัข ชาตินี้เจ้ามาดูหมิ่นเราอีก เจ้าตายจากที่นี้แล้วจะไปเกิดในนรก ลูกสุนัขนั้นฟังเสียงพระพุทธเจ้า ฟังเข้าใจจึงได้วิ่งคอตกเข้าไปในบ้าน แทนที่จะไปนอนบนที่นอนอันสวยงามของตน ก็กลับไปนอนบนกองขี้เถ้าที่กลางเตาไฟ คนใช้พยายามดึงจับขึ้นไปนอนบนเตียงพิเศษที่สุภมานพจัดไว้ ลูกสุนัขก็ไม่ยอม ก็กลับไปนอนที่เดิมนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสแล้วก็เสด็จไปยังวัดพระเชตวัน สุภมานพกลับมาจากธุระ มาเห็นลูกสุนัขของตนไปนอนอยู่บนกองขี้เถ้าในเตาไฟ ก็ดุคนรับใช้ และพูดว่า ทำไมใครเอาลูกหมาของฉันมาอยู่บนกองขี้เถ้าในเตาไฟนี่ คนใช้บอกว่า มันมานอนเอง พยายามยกขึ้นไปก็ไม่ไป สุภมานพถามว่า เพราะเหตุใด คนใช้บอกว่า วันนี้พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับยืนอยู่หน้าบ้าน ลูกสุนัขนี้ไปเห่า พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น แล้วลูกสุนัขนี้พอฟังก็เข้ามานอนบนกองขี้เถ้านี้ ยกขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่กลับไปที่เดิม
เมื่อสุภมานพได้ทราบเรื่องดังกล่าวจากคนใช้ก็โกรธขึ้นทันที หาว่าพระพุทธเจ้าดูหมิ่นพ่อของตนว่าพ่อของตนเกิดมาเป็นหมา แท้ที่จริงแล้วพ่อของตนนั้นเป็นพราหมณ์ ซึ่งตามความเชื่อแล้วจะต้องเกิดในพรหมโลก ไม่ใช่เกิดเป็นหมา พระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไรว่า พ่อของตนเกิดเป็นหมา สุภมานพเมื่อโกรธแล้วก็ไปวัดเชตวัน ไปต่อว่าพระพุทธองค์ เมื่อไปถึงก็ยืนขึ้นไม่ไหว้ แล้วทูลถามว่า พระองค์ไปที่บ้านของข้าพระองค์ใช่ไหมวันนี้ พระพุทธเจ้าตอบว่า ใช่ สุภมานพทูลถามว่า พระองค์ทราบได้อย่างไรว่า บิดาของข้าพระองค์เกิดไปเป็นหมา รู้ได้อย่างไร มันเป็นการดูถูกบิดาของข้าพระองค์ พวกพราหมณ์บอกว่า บิดาของข้าพระองค์จะเกิดในพรหมโลกไม่ใช่เกิดมาเป็นหมาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุภมานพ ถ้าเธอต้องการจะรู้ มีข้อพิสูจน์จะเอาไหม ทูลตอบว่า เอา พระพุทธเจ้าถามว่า มีทรัพย์สมบัติของบิดาอยู่มากไหม ที่ใกล้ตายแล้วไม่ได้บอก สุภมานพบอกว่า มี พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเธอต้องการจะพิสูจน์เรื่องนี้ ทดสอบก็ได้ วันนี้เธอกลับไป แล้วเอาลูกสุนัขกินอาหารให้อิ่ม ด้วยข้าวมัทุปายาต มีน้ำอ้อย เมื่ออิ่มแล้วก็ให้มันนอนสักครู่หนึ่ง พอนอนแล้วก็ไปกระซิบที่หูว่า นี่พ่อ ทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้ ฝังไว้ที่ไหน แล้วสุนัขตัวนี้ก็จะวิ่งไปที่ฝังทรัพย์ แล้วเอาเท้าหน้าตะกายที่ฝังทรัพย์ เจ้าก็จงให้คนขุดไปเถิด จะรู้เองว่าจริงหรือไม่ สุภมานพได้ฟังดังนั้น ก็นึกกระหยิ่มอยู่ในใจว่า เออ ทีนี้ล่ะ ถ้าเราพิสูจน์แล้วไม่จริง เราจะโพธนาให้ทั่วเมืองเลยว่า สมณะองค์นี้พูดโกหก แต่ถ้าเกิดจริงขึ้นมา เราก็ได้ทรัพย์ ไม่เห็นขาดทุนตรงไหน เพราะฉะนั้น เขารีบกลับบ้านไป ไปทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ คือให้ลูกสุนัขของตนกินข้าวมัทุปายาตมีน้ำอ้อย อิ่มแล้วก็ให้นอน พอนอนแล้วไปกระซิบข้างหูถามว่า ทรัพย์ที่ฝังไว้ยังไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน สุนัขนั้นพอถูกถามอย่างนี้ก็รู้ทันทีเลยว่า โอ้ ลูกของเรานี้รู้แล้วว่าเราเกิดมาเป็นสุนัข ก็หอนขึ้น แล้ววิ่งไปที่ฝังทรัพย์ เอาเท้าหน้าทั้งสอง ตะกายไปที่ฝังทรัพย์ สุภมานพก็ให้คนขุดไปตรงนั้น พอขุดลงไป ก็ได้เจอแต่ของมีค่า ก็อุทานในใจทันทีว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าทราบได้อย่างไร สิ่งที่ภพชาติปิดบังไว้ยังทรงทราบได้ เพราะฉะนั้น พระองค์ไม่ใช่พระธรรมดาแน่แท้แล้ว ต้องเป็นผู้ตรัสรู้อย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่ภพชาติที่ปิดบังไว้ก็ยังทรงทราบได้ ทีนี้สุภมานพก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า สุภมานพจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สุภมานพโตเทยบุตรได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่ประทับ และได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้ผู้เกิดเป็นมนุษย์ ทรามและปาณีต คือมนุษย์ทั้งหลาย มีอายุสั้น มีอายุยืน มีโรคมาก มีโรคน้อย มีผิวพรรณทราม หรือมีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อย มีศักดามาก มีโภคะน้อย มีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำ เกิดในสกุลสูง ไร้ปัญญาหรือมีปัญญา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแล เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์ ทราม และประณีต พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตได้ สุภมานพทูลถามต่อว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบเนื้อความที่ทรงแสดงโดยย่อ ขอพระองค์ทรงแสดงโดยละเอียดเถิด พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงข้อความดังนี้ อายุสั้นหรืออายุยืน
สตรีหรือบุรุษในโลกนี้ชอบเป็นผู้ฆ่าสัตว์ เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์ที่มีชีวิต ครั้นตายไป เขาย่อมเกิดในอบาย ทุคตินรก ถ้าเป็นมนุษย์ในภายหลัง เขาจะมีอายุสั้น แต่ถ้าใครละเว้นจากปาณาติบาต วางอาชญา วางศาสตราได้ มีความละอายต่อบาป มีความเอ็นดู อนุเคราะห์และเกื้อกูลในสรรพสัตว์ ครั้นตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืน
มีโรคมากหรือมีโรคน้อย
สตรีและบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ ก้อนดิน ท่อนไม้ หรืออาวุธ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุคตินรก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมาก แต่ถ้าใครเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ ก้อนดิน ท่อนไม้ หรืออาวุธ เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อย
มีผิวพรรณทรามหรือมีผิวพรรณงาม
สตรีและบุรุษในโลกนี้ เป็นคนมักโกรธ ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจ แค้นเคืองพยาบาทมาดร้าย เมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคตินรก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีผิวพรรณไม่สวย แต่ถ้าใครเป็นคนไม่มักโกรธ ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาทมาดร้าย เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีผิวพรรณสวยงาม
มีศักดาน้อยหรือมีศักดามาก
สตรีและบุรุษในโลกนี้มีใจอิจฉาริษยา มุ่งร้าย คิดร้าย ผูกใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุคติ นรก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีศักดาน้อย มีเพื่อนน้อย และมีอำนาจน้อย แต่ถ้าใครมีใจไม่อิจฉาริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่คิดร้าย ไม่ผูกใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่น เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีศักดามาก มีเพื่อนมาก และมีอำนาจมาก
มีโภคะน้อยหรือมีโภคะมาก
สตรีและบุรุษในโลกนี้มีปกติที่ไม่ให้ข้าว น้ำ ผ้า ดอกไม้ ของหอม ที่นอน ที่อาศัย เครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุคตินรก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะน้อยหรือจน แต่ถ้าใครย่อมเป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ดอกไม้ ของหอม ที่นอน ที่อาศัย เครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีโภคะมากหรือรวย
เกิดในสกุลต่ำหรือเกิดในสกุลสูง
สตรีและบุรุษในโลกนี้เป็นคนแข็งกระด้าง เย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่ควรให้อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่ควรให้ทาง ไม่สักการะแก่คนควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุคตินรก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเกิดเป็นคนในสกุลต่ำ แต่ถ้าใครเป็นคนไม่แข็งกระด้าง ไม่เย่อหยิ่ง กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ให้อาสนะแก่คนที่ควรให้อาสนะ ให้ทางแก่คนที่ควรให้ทาง สักการะแก่คนที่ควรสักการะ เคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เมื่อตายไปแล้วจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเกิดเป็นคนในสกุลสูง
ไร้ปัญญาหรือมีปัญญา
สตรีและบุรุษในโลกนี้ไม่เข้าหาสมณพราหมณ์ แล้วไม่สอบถามว่าอะไรเป็นกุศลและอกุศล อะไรมีโทษและไม่มีโทษ อะไรควรเสพและไม่ควรเสพ ทำอะไรแล้วเป็นทุกข์ ทำอะไรแล้วไม่เป็นทุกข์ เมื่อตายไปแล้วจะเข้าถึงอบายทุคตินรก ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีปัญญาทรามหรือโง่ แต่ถ้าใครชอบไปหาสมณพราหมณ์ แล้วชอบสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลและอกุศล อะไรมีโทษและไม่มีโทษ อะไรควรเสพและไม่ควรเสพ ทำอะไรแล้วเป็นทุกข์ ทำอะไรแล้วไม่เป็นทุกข์ เมื่อตายไปจะเข้าสุคติโลกสวรรค์ ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีปัญญาดีหรือฉลาด